เอาละครับมาดูคู่เอกนำรายการวันนี้ครับพลอยรุ่งเพชรผ่านตาชั่งไปที่เรียบร้อยแล้วลดไปปอนด์กว่าๆอ้าวสวัสดีน้องใจ
สวัสดีครับผมพลอยรุ่งเพชรงอกบางกะปิครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสามจุดห้า
เมื่อเช้ามาเกินไปเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่จุดแปดครับ
ก็ลดไปปอนด์กว่าๆนะรอบนี้เราซ้อมอยู่ที่
ที เค ครับผม
พี เค คู่ปั้มคู่ซ้อมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
เพียบเราประเภทฝีมือ
ครับผม
เห็นเพชรนาย่าเขาไหม
เห็นอยู่ครับผม
เขายังไง
ก็มีตีนซ้ายครับฝีมือกัน
เขาดาวรุ่งขึ้นมานะ
ใช่ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบางที่ที่คิดว่า
ก็มีตีนซ้ายครับ
ตีนซ้ายของเรานี่ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวาวันนี้ซ้ายกับขวาเจอกัน
ใช่ครับ
ของเรานี่ลูกทีเด็ดอะไร
ตีนขวาครับ
ตีนขวาไปสู้เขาคิดว่าลอยกว่าไหม
ก็น่าจะรอนิดนึงครับ
นิดหนึ่งเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยห้าสิบห้าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองปีครับ
นี่ไม่ได้ชกมวยมากี่เดือนแล้ว
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าเป็นไงอยู่วีเคชกมากี่ไฟ
ชกมาไฟต์หนึ่งครับ
ไฟเดียวเองเหรอ
ครับผม
เป็นจะเป็นปีแล้วนะ
สองไฟต์สองไฟต์
สองไฟนะก็คือหกเหมือนหกเดือนชกดี
มันเวลาตอนระหว่างซ้อมมันมีอุบัติเหตุนิดนึงครับ
อุบัติเหตุมันคือถอนมั่งร่างกายไม่ดีมั่ง
ใช่ครับร่างกายไม่ดีครับช่วงนี้
แต่รอบนี้ฉลุยร่างกายปึ๊ก
ครับผม ครับ
นะฮะ ล่าสุดไปชกไว้ที่
ไอ้แพ้คะแนนขุนศึกเล็กครับที่นี่ครับ
ที่นี่นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับใหญ่ไปวันนั้นใหญ่
เวทีนี้ส่วนของเราคือร้อยสิบสองหรือร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองแต่วันนี้ขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
น่าจะไม่มากระดูกเราดีกว่าแน่นอน
ครับผม
ก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็มีแพ้คะแนนซันเดย์กับแพ้ขุนศึกเล็กนี่ครับ
ก็แพ้มาสองดิ
ครับ
ชนะมาหนึ่ง
ชนะหนึ่งครับชนะในตอนนี้ครับ
อ่ะ อ่าวันนี้เจอเพชรนาย่า
ครับผม
ไร้ปัญหาแน่นอนอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกด้วยครับ
วันนี้ฝากเชียร์พลอยเพชรงอกบางกะปิด้วยครับวันนี้มาแจ้งเกิดแน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
นี่ครับดูนี่ตัวไม่ปึ๊กไม่ปึ๊กดูดิโอ้โหโอเคขอบคุณมากตัวนี้เอาละมาดูคู่เอกนำรายการวันนี้ครับมวยไทยพันธมิตรนี่ผมอยู่กับเพชรนาย่าเรียบร้อยอ่ะวันนี้น้องใจ แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
นะครับผมเพชรนาย่าหนองบางทรายหรือเพชรนาย่านายาปากวิว
อ่าเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวรอบนี้เราซ้อมอยู่ที่ชลบุรี
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
ก็สองอาทิตย์เต็ม
สองอาทิตย์เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครบเครื่องครับ
ฝีมือกับพลอยรุ่งเพชรนี่ก็ฝีมือนะแต่เราน่าจะได้ลูกเดิน ไม่เคยเจอกับพี่เขามาก่อน
ไม่เคย
น่าจะห่างกันหลายปีนะ
ครับ
เราปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครึ่ง
ร้อยสิบสามครึ่งประชามาสอบเป็นไงฉลุย
ก็เกินอยู่นิดหน่อย
เกินนิดหน่อยเดี๋ยวรอพลอยรุ่งเพชรมาก่อนนะ
ใช่
เราสูงสูงเท่าไหร่
ร้อยหกแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบหกกว่า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
ฟอร์มหลังสามไฟไฟแรกไฟสุดท้ายชกไว้ที่
ไฟแรก
ละ ล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดชกราชดำเนิน
วันนั้นชนะใคร
ชนะพี่เดลิสปอเตรกุล
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสามร้อยสิบสามครึ่งร้อยสิบสี่นี่ถือว่าเวทที่โอเค
โอเค
บีบไหมบีบไหม
ก็ถ้าร้อยสิบสามก็บี
อ๋อแต่วันนี้อ่าพอดีพอดีวันนี้คำมานะ
ใช่
ไม่มีปัญหาคุมนักสามสี่โลได้ไหม
ได้อะ
ได้นะไอ้อีกสองไฟเป็นไงชนะใครมา
ก็ชนะ พี่โคชสิทธิ์แล้วก็ชนะขุนไก่
แต่ก็ ก็ถือว่านี่ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
สาม
สามไฟติดนะเวทนี้โอเคซ้อมดี
ครับ
ร่างกายดีพลอยรุ่งเพชรก็มีอะไรบางที่ว่าเราชกแล้วมันทำให้เราคิดว่ากังวล
ฝีมือเก๋าจุกจิก
เก๋า คิดว่าเราน่าจะไม่น่าจะพอๆก็บ้างรูปร่างเนื้อตัวนะ
ครับ
อาจจะ เสียเปรียบเรื่องกระดูกนิดนึง
ครับ
แต่เอาความสดไปวัดวันนี้เต็มที่
ใช่ เต็มที่
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากคนขอนแก่นเชียร์กันหน่อย เอฟ ซี หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์ครับเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ